วันนี้มีคนถามหลายคนนะครับว่าเอ๊ะอยากจะรู้เหลือเกินว่าความสัมพันธ์ระหว่างบิ๊กโจ๊กนะครับกับลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยใกล้ใกล้ชิดกันขนาดไหนนะ จริงๆต้องเล่าย้อนกลับไปครับจริงๆจริงๆตัวบิ๊กโจ๊กเองเนี่ย จะมีคนพูดถึงอยู่สัก สองความสัมพันธ์ใหญ่ๆ ความสัมพันธ์แรกเนื่องได้ว่า ตัวคุณพ่อของบิ๊กโจ๊กสมัยที่ทำงานอยู่ที่ภาคใต้ที่สงขลาเนี่ยนะครับ คุณพ่อบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็น พลขับให้กับท่านเสมอดามาพงศ์นะครับสมัยรับราชการตำรวจเป็นคุณพ่อของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ก็เลยโอ้มี การ เขาเรียกไงพูดถึงกันโอ้ตอนเด็กๆเนี่ยบิ๊กโจ๊กจะเข้านอกออกในบ้านจันทร์ส่องหล้าเข้านอกในบ้านคุณหญิงพจมานขนาดนั้นบ้านท่านเสมอดามาพงศ์ บิ๊กโจ๊กเคยมาบอกนะว่าไม่ขนาดนั้นนะไม่ได้ขนาดนั้นด้วยแต่ว่าโอเคปฏิเสธไม่ได้ว่า ภาพที่เราเห็นต่างๆที่เวลาที่โดยเฉพาะเมื่อปลายปีก่อนที่ไปกราบไปไหว้คุณหญิงพจมานดามาพงศ์เนี่ยนะครับก็น่าสนใจก็เป็นนัยยะอันหนึ่งแต่วันนี้ที่อยากจะเล่าให้ฟังอีกอีกอีกคนหนึ่งซึ่งถือว่ามีอิทธิพลสำคัญ สำหรับการเติบโตทางชีวิตราชการของบิ๊กโจ๊กก็คือบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อดีตรองนายกเนี่ยนะครับ เพื่อนๆย้อนกลับไปผมทำข่าวมาเนี่ยผมเคยสัมภาษณ์ พูดคุยกับบิ๊กโจ๊กแบบเปิดใจเดียวๆเนี่ย สักสักสี่ห้าครั้งได้เอาแบบเดียวๆเนี่ยนะ บิ๊กโจ๊กเคยยอมรับผมตรงๆผมถามตรงๆนี่แหละ ตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยเคย จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นตอน พลเอกประวิตรเป็นรัฐมนตรีกลาโหมสมัยรัฐบาลพิสิทธิ์ช่วงปีห้าสอง ห้าสาม ตอนนั้นเนี่ยความที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งพลเอกประวิตรเนี่ย แกลงพื้นที่ไปที่ภาคใต้ อ่าแล้วไปที่สงขลา ไปที่ภาคใต้นี่แหละแล้วตอนนั้นน่ะบิ๊กโจ๊กแกรับราชการอยู่ที่ท่านรับราชการอยู่ที่สงขลาเนาะ ตอนนั้นเป็นผู้กำกับด้วยที่หาดใหญ่แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นรองผู้การสงขลานะครับ นั่นแหละช่วงปีห้าสอง ห้าสามเริ่มรู้จักกันเริ่มใช้งานเริ่มฝากฝังเริ่มนู่นนั่นนี่ตอนนั้นเด็กๆอยู่ ปรากฏ เวลาผ่านพ้นมาเรื่อยๆจุดที่พีคที่สุดเนี่ยนะครับ ตอนช่วง ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดหลังคอสอชอยึดอำนาจเนี่ยนะ ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยยึดอำนาจแรกๆ คนที่กำกับดูแล สำนักงานตำรวจแห่งชาติคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับคือรับมอบจากพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ แล้วก็อยู่นั่งอยู่ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมด้วย หลังยึดอำนาจเป็นช่วงเวลาที่บิ๊กโจ๊กเติบโตเร็วที่สุดช่วงหนึ่งนะครับ เพราะเคยรู้จักกันมาเก่าก่อนตั้งแต่ตอนปีห้าสอง ห้าสามใช้งานกันมาเรื่อยเป็นน้องรักพลเอกประวิตรจริงๆนะตอนนั้นเนี่ย ตอนที่บิ๊กโจ๊กช่วงปีห้าเจ็ดเป็นรองผู้การสงขลารองผู้บังคับการตำรวจภูธรสงขลา หลังจากนั้นหลังยึดอำนาจไม่นานเนี่ยนะครับ ตัวบิ๊กโจ๊กก็ขึ้นมาเป็น รักษาการผู้บังคับการ สำนักงานประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะ ผมจำตำแหน่งเป๊ะๆไม่ได้แต่มาเป็นผู้บังคับการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะ ทำหน้าที่ประสานงานกับรองนายกรัฐมนตรีพูดได้ง่ายประสานงานโดยตรงกับรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณณตอนนั้นนะครับ นั่นแหละแล้วหลังจากนั้นปรากฏว่าก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมาเป็นผู้บังคับการตำรวจพิเศษสายหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งขออภัย แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น เอ่อ รองผู้บัญชาการท่องเที่ยว นะครับแล้วก็ขยับมาเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง นี่แหละพูดง่ายๆช่วงปีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง บิ๊กโจ๊กโตเร็วมาก นะครับโตเร็วมากๆเอ่อช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยมีเสียงติฉินนินทากันพอสมควรบ้างก็ได้เคยได้ยินไหมเช่นพลตำรวจตรี ใหญ่กว่าพลตำรวจเอกนะครับพลตำรวจโทใหญ่กว่าพลตำรวจเอก จริงๆน้องจริงๆ บิ๊กโจ๊กเนี่ยมีพี่ที่เป็นพี่ชายสุดที่รักอยู่คนหนึ่งก็คือบิ๊กแป๊ะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา เป็นน้องรักของบิ๊กป้อมทั้งคู่นะครับ เพียงแต่สุดท้ายเนี่ยปลายทางมันจบไม่ค่อยสวยอย่างที่เราเห็นกันแม้ว่าพยายามจะปิดเท่าไหร่แม้ว่าพยายามจะบอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แม้ว่าบิ๊กโจ๊กเคยโพสต์ Facebook ส่วนตัวที่เป็นแฟนเพจช่วงปีหกสองว่าพี่แป๊ะยังเป็นพี่ที่รักอยู่เสมอเนี่ยนะ เพียงแต่ว่าการโยกย้ายครั้งสำคัญก็คือบิ๊กแป๊ะเซ็นคำสั่ง ช่วงเดือนเมษายนปีหกสองนะครับตอนนั้นน่ะโยกบิ๊กโจ๊กจากผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมาประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือโยกเข้ากรุ และก็โดนคำสั่งมาตราสี่สิบสี่ เด้งเข้ากรุขาดจากตำแหน่งเดิมไปเป็นที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วไม่ได้อยู่ทำเนียบด้วยนะไปอยู่ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะด้วยนะ ตอนนั้นเมื่อตอนช่วงต้นปีหกสองก่อนสงกรานต์นะครับก็ว่ากันว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โห จะกลับมายากมากแล้วแหละ คนก็ตั้งคำถามเอ๊ะพี่ใหญ่พี่รักอย่างพลเอกประวิตรจะไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตอนช่วงนั้น บิ๊กโจ๊กไปนั่งตบยุงอยู่ที่นั่นสองปีเต็ม เอ่อโดนโยกไปตอนปีหกสองเดือนเมษายน พอถึงตอนเดือนกันยายนปีหกสามบิ๊กโจ๊กไปร้องศาลปกครอง ศาลปกครองตีตกนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย พลเอกประยุทธ์ ก็เซ็นคำสั่ง นะครับตอนนั้นเนี่ย โยกบิ๊กโจ๊กกลับมานั่ง ในตำแหน่งที่ปรึกษาสบเก้า แล้วก็ขยับมาเป็นผู้ช่วยผบตรแล้วก็ขยับมาเป็นรองผบตรในปัจจุบันนี่แหละ ว่ากันว่าตอนนั้นเนี่ยนะคือไม่ว่ากันว่าหรอกผมเล่าย้อนเพื่อนๆฟังแบบนี้ ไม่ได้เคยเล่าที่ไหน ตอนปีหกสองต่อเนื่องถึงปีหกสามเนี่ยหลังจากที่บิ๊กโจ๊กอยู่ในช่วงเวลาที่ตกอับเนี่ยนะครับ ผมนัดท่านผมนัดท่านรอบหนึ่ง ผมโทรศัพท์ไปหาแล้วก็อยากจะนัดเปิดใจสัมภาษณ์พิเศษอยากจะเขียนเป็นสกู๊ปพิเศษสักสกู๊ปหนึ่งช่วงปลายปีหกสองนะ หลังจากโดนโยกย้ายไปช่วงหนึ่ง มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผมถามบิ๊กโจ๊กไปตรงๆอะว่าผมถามว่าณวันนี้ ยังเป็นน้องรักสุดที่รักของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่หรือไม่ แกตอบผมตรงๆนะซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะคลิปคลิปนี้มาให้ต่อจากคลิป ที่เล่าให้ฟังตรงนี้นะ แกบอกว่าก็ต้องยอมรับว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณต่อผม ผมเจริญเติบโตในหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยก็ได้รับโอกาสที่ดีสำหรับท่าน โอกาสโอกาสนี้หมายถึงโอกาสในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะ บิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้เนี่ยนะครับก็สไตล์หวานเจี๊ยบของบิ๊กโจ๊กนั่นแหละ แล้วก็ยอมรับเลยว่ามีโอกาสทำงานที่เติบโตขึ้นมาได้สำคัญก็คือด้วยแรง หนุนสำคัญนะโอกาสสำคัญจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยเฉพาะช่วงที่กลุ่มกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นแหละ อันนี้คือที่มาที่ไปทั้งหมดตั้งแต่ช่วงที่รู้จักกันช่วงปีห้าสอง ห้าสาม จนกระทั่งถึงปัจจุบัน แต่ดูเหมือนว่าจดหมายล่าสุดจะถึงจุดแตกหักหรือไม่ แม้จะไม่ได้เขียนตรงๆ แม้ลุงป้อมแม้บิ๊กป้อมจะออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้รู้จักบุคคลที่ถูกพูดถึงในฐานะกรรมการปปชมารู้จักเป็นการส่วนตัว และก็ไม่ได้รู้เรื่องเอกสารที่ถูกหลุดออกมาด้วย นี่นะครับที่เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังที่เล่าให้ฟังกันจากการทำข่าวในช่วงประมาณเกือบเกือบสิบปีที่ผ่านมาในเรื่องของบิ๊กโจ๊กนะครับฝากแชร์ต่อไปด้วย นี่แหละสัมพันธ์ระหว่างบิ๊กป้อมบิ๊กโจ๊กครับ